ที่เราได้ อัพเวไลท์ ตามแนวทางพระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราช พื้นที่การเรียนรู้อัพเวไลท์นะครับ
นะครับ และสามารถนำความรู้ความสามารถไปประกอบอาชีพเมื่อพ้นโทษแล้วธรรมที่บอกว่า สร้างคนให้ถูกทาง สร้างงานให้ถูกที่ สร้างคนดีคืนสู่สังคม กราบเรียนเชิญท่านวิชัยครับได้กล่าวต้อนรับคณะผู้ตรวจ
กรมราชทัณฑ์ เรือนจำตัวอย่างความสำเร็จณเรือนแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์เรือนจำชั่วคราวกรที่มีความรู้ความสามารถ มองเห็นโอกาสในการพัฒนาแห่งการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างผู้
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ผู้บัญชาการ ที่ให้การอบรม ผู้ต้องขังที่ได้รับพระราช
การอบรมเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย ด้านการฝึกวิชาชีพในสาขาต่างๆ เช่น วิชาช่างไม้ นวดแผนไทย การชงเครื่องดื่มร้อนเย็น ไร่ แบ่งพื้นที่เป็นโคก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นา สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่อยู่อาศัยสัตว์เลี้ยง สิบเปอร์เซ็นต์
มีไปป่ะ ออกไปหมดแล้ว อันนี้เป็นรุ่นรุ่นใหม่ชนะเลิศ โชว์ได้ จงมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้มา มีความสุข สองคือการพึ่งทางกาย ก็ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคน แล้วก็ขอให้ได้ให้กับพี่น้องเรือนจำทั้งหมดทั่วประเทศ ได้ซึมซับได้ได้รับทราบ ย้อนไหมครับ
เป็นการเก็บนะครับเมล็ดพันธุ์พันธุ์ข้าวนะครับ ห้าฐานคนรักสุขภาพนะครับ เป็นการกัน
ทำรูปแบบนี้เราไปทำใหม่
ก็มีให้เขาฝึกทำ
ฐานการเลี้ยงกบนะครับ การขยายพันธุ์
ตรงนี้จะเป็นแปลง ธรรมชาติเขามีมาแบบนี้เนิ่นนาน มันมีชนิดที่มันเป็นรากที่มันยาวกว่านี้ มันจะยาวถัดลงไปทั้งหมดห้า step รู้ไหมครับว่ามัน
ต้อง
ไม่ใช่ว่าทำตรงนี้เพื่อหาการตลาดแต่แต่คนข้างนอก บางทีเพื่อนบางคน เขาเป็นโรคผิวหนัง เมื่อใช้ดีข้างในบอกต่อคนข้างนอก อันเนี้ย เป็น step ที่สอง แต่ไม่ใช่ใช้ดีกับคนข้างนอกแล้วเอาไปบอกคนข้างในเฮ้ย
กลีเซอรีนครับละลายกลีเซอรีนช่วงเครื่องออกฤทธิ์
หรือมันต้องซื้อ แต่ถ้าเรามีอยู่ในแปลงเนี่ยอะไรที่มันจะมาแทนในสีผสมอาหารได้
สีก็เหมือนเนี่ย กัดเลย
เผลอเด็กเผลอไม่ได้เพราะงั้นต้องพยายามหาแบบมา
สวยสวยนะเลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะนี่
เขามีหน่วยงานที่ ที่เขาทำอยู่ไงมีหมอดินอยู่ไง พวกนี้เป็นผู้ทำแล้วเสร็จแล้วได้มาเอาติดประกาศเลย รับจ้างทำอยู่เนี่ยได้วันละห้าร้อยห้าร้อยที่บ้าน รับจ้างสามร้อยนี่ทำได้ห้าร้อยอ่ะ เหนื่อยก็พักที่บ้านมีแรงก็ทำต่อ
เวลาที่คิดจะไปทำอะไรคิดแล้วก็การจะเก็บให้นานขึ้นเลย
เสริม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 แหนแหน
ไม่ต้องแล้วผมสรุปมาตลอด เดี๋ยวไปสรุป Half Life ที่ ข้อสุดท้ายที่ที่ผมชี้แจงก่อนมาครับ กลุ่มโครงการ แล้วเขาจะพัฒนาเขาไปเรื่อยๆ จาก step พึ่งพาตนเอง step ที่สองแบบนี้ครับเขาจะเขาจะจำลองพื้นที่ตรงนี้